โอ้โห มาสายแว้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เออบ้านพวกนี้อยู่ได้ เอ้ยรอเกมโหลดแป๊บ ผมกลัวท่านผู้ชมจะหงุดหงิดอ่ะ ก็แบบ เครื่องผมมันแบบมันเหมาะกับการเล่นตรงไหนห้องเล่น PUBG Mobile ธรรมดายังดีกว่าเยอะเลย เครื่องผมมันไม่แรงครับ ผมเอาจริงๆผมก็อยากเล่นแหละแต่เครื่องผมมันไม่แรง ปกติเวลาที่ผมไม่อัดคลิปอะเครื่องมันแบบมันลื่นปกติเลย แต่นี้แบบพออัดปุ๊บมันแบบ มันใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นอ่ะ ก็ ไม่ต้องซีเรียสกัน ถ้าผมมีโอกาสได้มีเงินเยอะกว่านี้ก็ผมก็จะ แบบซื้ออ่ะ ก็จะซื้อเลยอ่ะแบบไม่รอเลย ถ้าผมมีเงินแบบ อาจจะอีกหลายปีเลยอ่ะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ เพื่อนสั่งของว่ะ เพื่อนสั่งของลงหลังคาบ้านว่ะบ้าปะเนี่ย
Enemy location confirmed.
ไอ้มีเสียงรถมาหรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว นายทิ้งไว้บนหลังคา และของก็อยู่ ด้านบน
Check my mark.
เสียตังค์เปล่าๆไม่เพื่อน
Check my mark.
ปล่อยให้เขายิงไปจังหวะนี้ โหนั่นไง โหแย่แล้ว
Check my mark.
คนไทยจะทิ้งเรา ผมงงเสียงว่ะ วงเล็กขนาดนี้26คนบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว วงเล็กแค่นี้26คน บ้าไปแล้ว
Location confirmed.
ตรงนู้นมีสโมกเกิดขึ้น น่าจะประมาณบ้านหน้าเราอะประมาณนี้ เราจะไปอยู่ไหนอะ เราจะไปอยู่ไหนอะรถไฟฟ้าเหรอ รถไฟฟ้าเข้าวงเหรอ มันไกลมากเลยอะ เราควรไปได้แล้วอะ อะไรของเพื่อนวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห เกิน ผมรู้สาเหตุแล้วทำไมเกมแหลก โอ้แหลกเกิน ไม่ ได้ลงรถดิ เอาติดบั๊กลง มันไม่ลง เต้ ฮ่าฮ่า ได้ โอ้โห เกมดีมี ออก โอเค เกมดีมีคุณภาพ